วันนี้ขับรถไปเอาขนุนบ้านจอยค่ะพี่น้องที่จอยซื้อมาจากกรีดเป็นลูกนะคะแล้วก็มาปาด ทีนี้มันเยอะจอยบอกจอยจะแบ่งขายพี่ชายจะเอาไหมก็เลยว่าเอาเอาก็เลยขับรถไปบ้านจอยไปเอาขนุนด้วยนะคะพี่น้องคะหนึ่งชิ้นได้เยอะมากๆเลย
ว่ามันไม่มีซังเห็นไหมในซังน้อย
เออ คือมันมันดีเนาะจอยเนาะบ่สร้างบ่มีเลย
นี่ เอาเอาของจอยให้ดูดูมันซังมันน้อยดูไม่
เออมีแต เขาเรียกว่ามีแตเม็ดมันนะจอยเนาะ
ยวง
อืมแต่ย่วงเนาะ
เออนะ หอมไหมน้องนี่ดม วิ่งหนีทำไมเล่า
ลองวิ่งวิ่งวิ่งหนี
มาดมมาดม
ขนาดหนูอันชิมหนูยังว่ามันเหมือนไอ้
บานาน่า
บานาน่าอยู่ในลูกนี่แหละ
เนี่ยถ้าถ้าเอาไว้อย่างนี้ถ้าถ้าจะให้มันหวานกว่านี้นะ ทิ้งไว้อีกคืนหนึ่งนะอร่อย
โอ้ยขนาดนี้ยังหวานเลยจอย
หวานแล้วเนื้อกรอบเนาะ
อืมนั่นจอยให้ไส้ชิมไปนะมันหวานแล้ว
มัน มีเม็ดของจอย
ไส้จังสิไปแกะจ้ะอันนี้ไป thank you มากๆจอย
You welcome.
อืม มันบอกแก๊งมอเตอร์ไซค์พี่น้องค่ะคุณจะได้เห็นเฉพาะตอนหน้าร้อนค่ะส่วนใหญ่หน้าร้อนนะพี่น้อง หน้าร้อนคนจะออกมาขี่กันเป็นแก๊งเป็นแก๊งไป
มายกล้อเนาะ
เออ
<laughs> บ้านเราเนี่ยต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรยกล้อโชว์เนาะ
เออ
อันนี้
พระเจ้าจะขี่กันจ้าหมายถึงว่าหน้าหนาวไม่ค่อยมีหน้าร้อนแบบว่าอุ่นขึ้นถนนไม่ลื่นนะเขาจะ เป็นเจอเยอะนะนะคะแต่ไม่เหมือนบ้านเราเนาะว่าขับขี่ได้ทุกวันนะนะบ้านเราแต่อยู่นี่ไม่เหมือนกันจ้ะอุ้ยดอกอันนี้ยังงามอยู่จอย พี่น้อง
จอยเบื่อแล้ว
จอยเบื่อแล้วว่าสัน <laughs> ดัฟโฟเดลเล็กยังสวยอยู่เลยแถวบ้านทรายเหี่ยวหมดแล้ว พี่น้องเพราะวันที่ถ่ายอยู่นี่คือวันที่สิบนะคะทุกคนค่ะ วันที่สิบเดือน เมษายน สองห้าหกเจ็ดนะคะทุกคนค่ะ แจ้งให้ทราบจ้ะ <laughs> และสวัสดีทุกๆคนเนอะสวัสดีสุภูสุคนพุ่นหน้าร้านไปทั้งนาแล้ว <laughs> วันนี้มาหาจอยตามที่เห็นจ้ะก็คือมาตามกลิ่นมาตามกลิ่นไอ้ ขนุนเออ <laughs> จำชื่อไม่ไม่ได้ขนุนจำได้แต่ชื่ออีสานคือบักมี่นะคะบักมี่บักมี่ เออ หอมเบียร์คุณ โรงเบียร์เยอะที่เมืองจอยอาศัยอยู่พี่น้องคุณเวลาขับรถมานี้เราไม่ต้องดื่มเบียร์ยากเลย เพราะว่าได้กลิ่นเบียร์ <laughs> แล้วเราก็จะ วิ่ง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 แล้วเราก็จะหอมเอง ช่วงนี้ซากุระพี่น้อง สีขาวก็สวยด้วยจอยซากุระกำลังออกค่ะ แต่ว่าเป็นบางที่นะคะ ว่ามันไม่สวยหมายถึงว่าแดดไม่ออกเลย ซากุระเป็นบางที่ ที่ออกเพราะว่า ถ้าออกจริงๆเลยก็จะประมาณ กลางเดือน เมษาค่ะไปถึงปลายเดือนเมษาเนาะ แต่บางพันธุ์บางที่ก็จะออกเร็วเหมือนวันที่สิบวันนี้บางพันธุ์นี้ออกแล้ว แต่ว่าที่ที่ฮาโรเกตที่ทรายไปประจำที่มันสวยๆนะเขาจะออกช่วงปลายเดือนหมายถึงเริ่มแล้วล่ะตอนนี้แต่ว่าหมายถึงบานฉ่ำก็คือประมาณ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองของของเมษายนน่ะนะจ๊ะ สวยเนาะจอยเนาะ มันออกเร็วมากเลย ไปไปยืนเป็นนางแบบให้แม่กับน้าจอยไป <laughs>
แต่มานี่น้องอันนี้ตรงนี้
คุณนางแบบจอยกับนางแบบเมลี่ให้หน่อย
ใส่ใส่ชุดทำงานด้วย
เออชุดทำงานไม่เป็นไรเออสวย
โอ้เป็นแช่ช่อเลยนะ
เออสวยมากเลย สวยมากพี่น้องค่ะอยากให้มันอยู่อย่างนี้ตลอดไปค่ะพี่น้องดอกซากุระหรือ cherry blossom เนาะค่ะ เป็นช่อแบบว่าเขาเรียกว่าช่ออะไรนะ กลีบหนานั่นไหมพี่น้องช่อแบบกลีบหนามันสวยมาก สวยมากๆเลย เดี๋ยวทรายพาไปที่มันเป็นแบบว่าสวนสาธารณะที่เขาปลูกไว้เยอะๆแล้วมันจะเหมือนแบบโอ้โหเหมือนใน นิยายเลยเนี่ยนะคะมันสวยเขาจะถ่าย wedding ถ่ายอะไรกันเยอะ หันมาหานางเอกบ้างจ้ะ <laughs> พูดเล่นเนาะสวัสดีจ้ะทุกคน น้องเมลี่ไปกับน้าจอยแล้วค่ะจอยไปส่งไว้ เดี๋ยวจอยจะไปส่งไว้ร้านอันนั้น ร้านเพื่อนจอยที่เขามี มีร้านเป็นของตัวเองไว้ตัดขนหมาแล้วก็อาบน้ำให้หมานะจ๊ะน้องเมลี่ชอบมากอยู่ได้ทั้งวันเลยนะถ้าปล่อยให้นางอยู่แต่วันนี้นางมีคาราเต้ ก็คือไม่ได้อยู่ทั้งวัน เอาไปส่งไว้แป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวจะไปรับเนาะพี่น้องค่ะ ไม่ได้แบบว่าเธออยู่ร้านนั้นเธอช่วยอะไรนะนะเขาบ้างไปเพิ่นไม่ให้ช่วยอะไรเพิ่นเพิ่นก็พูดเล่นแล้วก็ดูหมาเฉยๆไปสัน <laughs> พี่น้อง นี่แหละ ในวันหยุดเนาะค่ะลูกสาวหยุดโรงเรียนหมายถึงว่าปิดเทอมก็เลย มีกิจกรรมหลายอย่างอยู่ค่ะวันนี้ก็มาเอานั่นแหละมาเอาขนุน แล้วก็ ถ่ายบรรยากาศรวมโดยรวมแล้วสายก็จะไปร้าน มือสองมือสามมือสี่นี่แหละ <laughs> ร้านบริจาค charity เขาเรียก charity เผื่อมีอะไรเนาะพี่น้อง เมืองนี้ทุกคนจะเห็นเนาะค่ะว่า บ้านเก่าบ้านเก่าๆแบบนี้บ้านโทรมๆแล้วก็บ้านที่ไม่มีคนอยู่เยอะมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าคน เนาะค่ะคนหนึ่งเนาะเพิ่นเพิ่นรวยที่นี่ แล้วเขาจะกวาดซื้อไว้ตรงไหนที่เขาชอบแล้วเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ให้ใครอยู่พี่น้องคะแต่ว่าคนที่จะคนรวยเท่านั้นนะคะที่จะทำได้เพราะว่าเสียภาษีแพงมากเนาะพี่น้องเดี๋ยวใส่ถ่ายให้ดูเพราะว่า ตรงบ้านว่างบ้านเปล่านะเดี๋ยวพาไปร้านมือสองก่อนจ้ะ เมลี่กลับมาแล้วค่ะไซไม่ได้ไปร้านหมาเลยตอนแรกว่าถ้าไปร้านหมาจะถ่ายหมาให้ดู <laughs> จอยกลับไปแล้วเพราะว่าให้เดินดูเฉยๆแต่ไม่ได้ไปอยู่นะคะเพราะว่าวันนี้หมามาใหม่เพื่อนจอยว่า เวลามันนึกจะกัดมันก็จะกัดนะกลัวมันกัด ก็เลยไม่เมลี่เลยไม่ได้อยู่ ก็เลยพากันมาเดินใส่เข้าไปแล้วร้านมือสองจ้ะพี่น้องค่ะ หอมหอมจอยหอมเบียร์ น้องมารีว่าเออหอมเบียร์พี่น้องเห็นไหมเขาปล่อยควันค่ะ โรงงานทำเบียร์ขึ้นชื่อมากแล้วค่ะที่นี่ ใครๆก็รู้ถ้าพูดเรื่องเบียร์ทัดคัสเตอร์นะคะเขาส่งทั่วเลยเห็นไหมควันออก นี่จ้าพี่น้องเส้นนี้เห็นไหมจะมีเยอะมากบ้านที่แบบว่าบ้านที่เพื่อนซื้อไว้ ยาวไปนู่นเลยคนรวยที่เขาซื้อไว้นะจ้าพี่น้องคะเราเขาก็จะคล้ายๆว่าไว้ให้ บางคนเขาก็ให้คนอยู่เช่าแบบถูกๆเนาะแต่ว่าเข้าคิวแล้วก็มีกฎหลายอย่างแต่ว่าส่วนใหญ่ใช่เห็นเนี่ยคือว่างนะพี่น้องหลายๆความคิดหลายๆอย่างบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยเนาะบางคนแบบว่า คือไม่เห็นด้วยเพราะว่า มันดูเป็นเมืองร้างไปเลยค่ะเพราะว่าเยอะมากที่เขาซื้อไว้แล้วเขาไม่ให้คนอยู่เนาะค่ะแล้วมันก็จะดูแบบไม่สวยน่ะนะ แต่ว่า เขารวยน่ะเนาะ เป็นมหาเศรษฐีติดอันดับ ของอังกฤษน่ะนะคะเขาก็สามารถทำได้เพราะว่าบ้านที่ไม่มีคนอยู่นี่ยิ่งตอนนี้ภาษีแพงกว่าบ้านที่มีคนอยู่อีกภาษีที่อยู่อาศัยน่ะนะจ๊ะพี่น้อง คุณน้าหลานไปนั่งทำอะไร นั่งทำอะไรคะ ถ่ายบรรยากาศมาฝากนะคะเมืองที่จอยอาศัยอยู่ก็สวยค่ะเนาะ มีโรงเบียร์อยู่หลายโรงเบียร์ไม่กี่โรงเบียร์นะจอยที่จำไม่ได้โรงเบียร์เมืองนี่สามใช่ไหมเออสามโรงเบียร์ค่ะ นั่นแหละสวยพี่น้อง ที่ประจำที่พวกสายชอบตรงนี้ค่ะนี่ อันนี้คือจอห์นสมิธใช่ไหมจอย
ใช่
จอห์นสมิธพี่น้องค่ะ
เออพศสิบแปดสามแปดสาม
อืม จะซูมให้ชัดๆ หนึ่งแปดแปดสามทัดคัสเตอร์ หนึ่งเจ็ดหกแปดนี่เป็นบริษัทที่เขาแต่ก่อตั้งมั้งเราก็ไม่รู้เนาะรู้แต่ว่านี่แหละเป็นโรงเบียร์ โรงเบียร์ที่เราเดินผ่านประจำมันจะมีอีกสองโรงเบียร์ที่ไซไม่ค่อยได้ไปทางนู้นไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะ จักรยานก็จะออกมาขี่เหมือนกันจ้ะช่วง หน้าร้อนนะพี่น้องวันนี้อากาศดีนะคะทุกคนค่ะ ใส่ให้ดูโรงงานใหญ่มากนู่น ไปถึงด้านนู้นนะคะพี่น้องแล้วก็อ้อมไปด้านนู้นมีทั้งไฮนาเก้นมีทั้งหลายๆอย่างจ้ะ พอทรายมาที่เมืองจอยเนาะพูดเล่นๆว่าไม่ต้องดื่มไม่ต้องดื่มเบียร์เลยจ้ะ <laughs> คือเมาเลยเพราะเดินผ่านได้กลิ่นหอมสำหรับทรายน่ะหอมนะนี่เห็นไหมอีกบ้านพี่น้องค่ะ บ้านนี้ก็สวยเห็นไหมไม่มีใครอยู่ อันนี้ก็เป็นบ้านของคนรวยในเมืองนี้เต็มเลยนะคะ พี่น้องคะเหมือนที่ทรายว่าแหละ หลายคนหลายหลายคนแสดงความคิดคือบางคนเขาไม่ชอบนะคะ มันทำให้เมืองเหมือนกับเมืองร้างอะนะ ใส่ถ่ายให้ดูมันมันยาวมาทางนี้เนาะโรงเบียร์ใส่จะถ่ายให้ดูถังเบียร์พี่น้อง นั่นจะถังเบียร์ นั่นเต็มเลยถังเบียร์จะแบบนั้น ข้างๆนี้เป็นดอกแดฟโฟเดลที่ยุบไปแล้วค่ะเห็นไหม นี่จ้ะต้นเขาสักหน่อยก็จะยุบไปหมดเลยนะพี่น้องค่ะ ตรงที่มันเกิดก่อนมันก็แบบนี้นะจ๊ะ daffodil เขาก็จะไม่มีไม่เหลือแล้ว อันที่เหลืองๆนั้นคือเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ dandelion dandelion อันนี้ก็จะเป็น วัชพืชเนาะค่ะ แต่ว่าคนไทยเรานี่กินหลายคนเนาะที่เขาถ่ายให้ดูว่าเขากิน ก็คือดอกฟันสิงโตเห็นไหมคะ ต้นฟันสิงโต ดอกฟันสิงโตก็สวยค่ะ พี่น้อง แค่นี้ก็ make my day ได้แล้วนะสำหรับทรายคือหมายถึงได้เห็นดอกไม้ ได้เดินชมบรรยากาศแล้วอากาศดีๆแบบนี้นะจ๊ะเนาะ วันนี้สิบเอ็ดองศา สิบเอ็ดสิบสององศาถ้าไม่มีฝน ถ้ามันแดดออกนี่อู้ยสุดยอดจ้ะเนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย เหมือนที่ทรายว่าคนที่เพิ่นรวยๆใช้ชีวิต ทั่วๆไปเหมือนเรานี่เราเจอที่ร้านมือสองนะคะ จอยชี้ให้ดูเพื่อนก็แต่เพื่อนก็จะใส่ชุดเหมือนคนโบราณ หมายถึงว่า ผู้ดีอังกฤษโบราณแบบเนี้ย แต่ว่าซื้อของ ไป ไปร้านเหมือนพวกทรายไปเลย ร้าน charity shop ร้านบริจาคไหมพี่น้องเพื่อนไปซื้อเสื้อผ้าไปนั่น แล้วก็เวลานั้น เดินทั่วๆไปคือเหมือนคนทั่วไปเนาะ บ้านเพื่อนก็ไม่ได้ใหญ่อลังการอะไรมากมายเนาะ ตอนที่ทรายเห็นเนาะจอยชี้ให้ดูจ้ะ นั่นแหละแล้วแต่ค่ะ ชีวิตคนเรา ใช้ แบบว่าชีวิตให้มีความสุขในสไตล์ของตัวเองที่ตัวเองชอบมันก็จะมีความสุขนะนะนะพี่น้องคือเพิ่นน่ะแหละเห็นไหมมีเงินซื้อไว้ทำไมบ้าน ซื้อไว้เพราะว่า ตัวเพิ่นเองนี่ ไม่อยากให้อันนั้นนะค่ะหมายถึงตัวเพิ่นเองเนี่ยไม่อยากให้คนมาอยู่เยอะเกินนะไหมพี่น้องก็คือปล่อยให้บ้านว่างแล้วคือคนจะเข้ามาในอยู่ในเมืองนี้ได้ไม่เยอะเนาะค่ะ พี่น้องนี่เห็นมอไซค์ได้วันนี้ ไปแป๊บเดียวแบบวิ่งผ่านๆเอาดู อะไรที่อยากได้ก็ซื้อเพราะว่ามันถูกใส่ครั้งสองครั้งก็ ทิ้งได้แล้วนะพี่น้องคะดูเสื้อเสื้อแบบว่าแขนยาวที่เมลีจะต้องใส่ในช่วงที่แบบหน้าร้อนในวันที่มันหนาวนิดนึงนะนะจ๊ะมันจะบางมากเลย นี่จ้ะเพราะว่าเสื้อกันหนาวเสื้อเสื้อแขนยาวไม่ใช่จะหนาเหมือนกันเนาะอันนี้คือ ระดับในหน้าร้อนของเขาเวลาบางวันมันจะมีหนาวนิดนึงอะนะใส่แบบนี้ถ้าออกข้างนอกนี่จ้ะ ถูกมากๆเลยพี่น้อง ใส่ถ่ายให้ดูนี่เป็นของแต่ว่าเป็นของดีมียี่ห้อนะนี่ของยี่ห้อนี้ Mountain นี่นะ สามตัวนี้เพิ่นให้สายสองปอนด์ห้าสิบสองปอนด์ห้าสิบก็ประมาณร้อยกว่าบาท นี่กางเกงขายาวเจ้าคิดเอานี่จะได้เห็นสายใส่ ของเด็กน้อยนะ teenage แต่ว่าสายใส่ได้ <laughs> มันเลยคิดราคาของเด็ก นี่จ้ะสายชอบสีมันเนาะ แล้วก็กางเกงยีน ยี่ห้อของเน็ก นี่ ยี่ห้อเน็ก ก็ใส่ได้เฉพาะหน้าร้อนเพราะมันมันแบบว่ามันบางเนาะค่ะเพราะมันจะหนาวหน้าหนาวเนี่ยสองห้าศูนย์ประมาณร้อยกว่าบาทคิดเอามีแต่ของยี่ห้อเลยพี่น้อง อันนี้ก็ของเน็กนี่นี่ค่ะ แต่ละ ไปหายี่ห้อนี่ของเน็ก N E X T ก็แพงถ้าซื้อใหม่จ้ะแล้วเราเห็นแบบนี้เราก็ซื้อจ้ะใส่ครั้งสองครั้งก็โอเคแล้ว ซื้อทุกที่ทั้งใหม่ทั้งเก่าพี่น้องน้องเมลี่เนาะ นี่ละจ้า